สวัสดีปีใหม่ค่ะ อี อ่ะ คือวันนี้เดาว่าทุกคนน่าจะยุ่งขั้นสุดเนาะ แต่ก็ ไม่เป็นไรค่ะ อาจารย์นานๆทีได้มาไลฟ์ก็ไลฟ์ค่ะ ช่วย เดี๋ยวรอ ทุกท่านเข้ามาสักครู่ นะคะ ปีใหม่ยุ่งกันไหม เดาว่ายุ่งยุ่งหนักๆเลยว่ะ อาจารย์ก็ยุ่งยุ่งสุดๆเหมือนกัน อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นปีเนาะ แบบเอาจริงคือเอาพอ6โมงเย็นกลับมาบ้านคือง่วงมาก แล้วก็แบบ กำลังคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าเราบ้านเรามัน ไม่ใช่บ้านหมายถึงว่าบางทีรู้สึกว่า อยู่บางที่อ่ะง่วง บางที่ไม่ง่วงอะไรเงี้ย ก็เลยไม่รู้ว่า หรือว่าจริงๆมัน เป็นที่อากาศหรือเปล่า แอบรู้สึกว่าตัวเองง่วง 6โมงเย็นก็ง่วงละ <laughs> ยังไงบ้างคะทุกคนปีใหม่นี้ยุ่งไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็สวัสดีทุกท่าน สวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วก็ ให้กำลังใจนะคะ ทุกคนที่เริ่มทำงาน เดาว่าน่าจะแบบ โอ้โห หืดขึ้นคอใช่ไหม คืออย่างนึงเนี่ยเป็นเพราะอะไรรู้เปล่า อาจารย์เดาเองเนาะ คือ พอเราหยุดงานนานอะไรเงี้ย คืออย่างอาจารย์อะเวลาไปโรงพยาบาลทุกวันมันก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรใช่ไหม ก็จะมีหมายถึงว่าไม่ได้ไปทุกวัน แต่ก็คืออะมันก็ไม่ได้เว้นช่วงนานขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็จะไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ว่าเขาบอกมันจะมี post holiday blue ใช่ไหมคะ ก็เดาว่าทุกคนจะมีเวลายิ่งถ้าหยุดยาวๆอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าโหมันฝืดมากเลยเนาะ แบบ อะไรอะ เราอยู่เฉยๆก็แบบสบายๆอะไรเงี้ย แต่ว่า ก็ แน่นอนค่ะว่าชีวิตเรานะคะ จริงๆแล้วเราก็มันมีความสุขกับการทำงานกัน เพราะการทำงานก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีคุณค่าเนาะ เอาจริงๆแล้วอะไรเงี้ย อาจารย์ พูดแบบจริงๆคือแบบบางทีไม่ได้ทำงานช่วงปลายปีอ่ะ ไม่พักอ่ะ เฉาๆเหมือนกันนะอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้เป็นทุกคน แต่ว่าตัวอาจารย์บางทีแบบแบบเหงาๆอะไรเงี้ย คราวนี้ เรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่าทุกคน ในปีใหม่นี้นะคะ จริงๆแล้วอยากจะมี ตัวอย่างมาให้ดูเนาะ แต่ว่า เล่าให้ฟังก่อนแล้วกันว่า BetterPitch ก็ทำพวกเกี่ยวกับการ Presentation ใช่ไหมคะ การ Better Pitch เนาะก็คือการ Pitch หรือการพูดให้ดีขึ้น แต่คราวนี้อาจารย์จะมาวันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่อง topic ที่เขาฮิตกันสิ่งที่อะไรนะได้ไปต่อแล้วไม่ได้ไปต่อใช่ไหมคะ อย่างหนึ่งเลยคือแน่นอนว่าสิ่งที่มันจะได้ ไม่ได้ไปต่อคือในยุคที่ AI เข้ามาแทนคือ slide design พาดหัวข่าว เขาเรียกว่าอะไร clickbait เพราะอย่างนี้ทุกคนในยุคนี้ เราสามารถโยนข้อมูลเข้าไปป้างใช่ไหมคะแล้วก็เสร็จปุ๊บสามารถบอก ตัวChatGPT ใช่ไหมคะบอกว่าเฮ้ย ช่วย create สไลด์หน้าตาอย่างนี้ให้หน่อยหรือโทษทีไม่ใช่ ChatGPT manus.ai อะไรอย่างเงี้ยนะคะจากสารพัดสารเพที่สามารถช่วยให้พวกเราทำ slide design ต่อได้ถูกไหม เพราะฉะนั้น สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าอย่างสมมติอาจารย์ทำ training เรื่องการทำ presentation ให้สวย เราจะมีคนส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยแหละรู้สึกว่าการทำสไลด์ให้สวยอ่ะมันจบไปละ ใช่ไหม ซึ่งก็อาจจะถูกต้องเนาะคราวนี้แต่ว่าเพราะว่าทุกคนรู้สึกว่าจริงๆแล้ว AI มันทำได้ค่อนข้างดีแต่คราวเนี้ยวันเนี้ยอาจารย์มาพูดถึงอีกเรื่องนึงที่น่าจะสำคัญประมาณนึงก็คือเรียกว่า slide insight นั่นเอง slide design เราสามารถโยนเข้าไปหาใน AI ได้แต่ว่า slide insight เนี่ยเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่สามารถให้ AI คิดได้เพราะมันจะเป็นเรื่องชาวบ้าน ถ้าเกิดว่าใครที่ผ่านเข้ามานะคะอาจารย์อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะก็คือสมมติเวลาที่ไปสอนน้องๆเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะมีตัวอย่าง สไลด์บางอย่างให้ดูแล้วกันสมมติว่า เดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อนเนาะ สมมติว่าเรามี PowerPoint หนึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ย คือถ้าเป็นไปได้เนาะปีนี้เอาจริงๆคือเริ่มอยากจะทำงานแบบที่อาจจะมีภาพมาบางส่วนแต่ส่วนหนึ่งอยากพูดให้เห็นภาพแล้วกันแต่ว่าเล่าให้ฟังง่ายคือว่า ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำสไลด์ใช่ไหมคะต้นปีอย่างเงี้ยอย่างพวกเราต้องทำต้นปีต้องทำอะไรบ้างนู่นนี่นั่นใช่ไหมเราก็จะไปหา template อะไรเงี้ย พอเราเจอ template เสร็จปุ๊บเราก็จะโอเคเอามายัดใส่ตัว Canva หรืออะไรก็ช่างแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยช่วยดีไซน์ให้มันสวยหน่อยถูกไหมคะ แต่คราวเนี้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือที่หายไปที่ผู้บริหารอยากได้จากเรา มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน ผู้บริหารอะอยากได้ insight จากเราซึ่งวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังง่ายๆว่าทำยังไงเราถึงจะสามารถสร้าง insight ของข้อมูลได้นะคะเนาะก็ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณสิริมงคลคุณสิริมงคลนี่เจอกันบ่อยเลยหมายถึงว่าเจอในนี้นะคะสวัสดีค่ะ คราวนี้ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตกดแชร์แล้วกันนะคะเผื่อว่า ท่านจะได้เห็นอันนี้อาจารย์ใช้ PowerPoint แชร์ง่ายนะคะคือจริงๆก็คือ แค่อยากจะเอาไว้เป็นมีเดียมอะไรสักอย่างเพื่อที่จะสื่อสารกับทุกคนนั่นเองคราวนี้ เล่าให้ฟังง่ายอย่างนี้ทุกคนสมมติว่า วันเนี้ยเนาะทุกคนก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ้าว หมุน อาจารย์ชอบเปิดของทิ้งไว้แล้วสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ยคอมมันจะแฮงก์ กลัวเหมือนกันเนี่ยไลฟ์อยู่แล้วโดนปิดไปอ่ะโอเคไม่มีละ สไลด์ insight คืออะไรคืออย่างเงี้ยค่ะ อย่างแรกเลยคือ สมมติว่าเราต้องการจะพูดเรื่อง อะไรสักอย่าง เอาง่ายก่อนนะ วันเนี้ยเราจะมาพูดเรื่องอะไรสักเรื่อง สิ่งสำคัญที่สุดจริงๆแล้วเนี่ยต่อไปเนี้ยคือเราจะต้องเลิก ดีไซน์สไลด์ก่อนก็คือเราต้องเริ่มจาก insight ของสไลด์ก่อนคราวเนี้ยวันเนี้ยอาจารย์เดาว่าถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาคลิกดูก็เฮ้ยสไลด์ insight มันแปลว่าอะไร สไลด์ insight แปลว่าอย่างงี้ค่ะอย่างแรกก่อนคือ มันจะเป็นอย่างงี้ค่ะ อยากให้พวกเราอะจำไว้อาจารย์เพิ่งคิดไม่ได้อาจารย์ชื่อต้องตาด้วยเผื่อใครไม่รู้อาจารย์อะตั้งมาเป็น4ต่อ เราจะมาทำ4ต่อเพื่อการหา insight ของสไลด์กันอันนี้พยายามคิดมาจริงๆมันเป็นของฝรั่งนะแต่ว่าอาจารย์แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆค่ะ โดยที่เพื่อที่ว่าทุกคนจะสามารถพูด insight ของสไลด์ได้เหมือน เขาเรียกว่าเป็นemployer mindset ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เรา present งานอะค่ะ ถ้าเราเน้นดีไซน์เนาะเราเน้นโอ้ภาพนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยอันนี้มันจะเป็น employee mindset employee mindset แปลว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรดีเป็น mindset ของคนทำงานหรือลูกจ้างซึ่งไม่ได้ผิดนะคะแต่ว่า ถ้าปีเนี้ยเราอยาก fast track อยาก get promotion นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่จะทำให้ผู้บริหารหันมาสนใจเราจริงๆอ่ะคือการที่เรา มี employer mindset employer mindset แปลว่าเราสามารถพูด insight ในฐานะผู้บริหารหรือ มองเห็น business needs ได้ซึ่งวันเนี้ยเดี๋ยวถ้าใครฟังปุ๊บเราจะมี4ตอเดี๋ยวอาจารย์จะมาเล่าให้ฟังง่ายๆ ตอแรกก็คือตอนนี้ ปกติแล้วเนี่ย เราเริ่มคำพูดมาใช่ไหมคะตอนนี้ก็คืออะไรเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตเขียนก่อนมันคือ4ตอนเนาะตอนนี้ก็คือ ตอนเนี้ยสถานการณ์สิ่งที่เรากำลังจะพูดอะเป็นยังไงบ้างภาษาอังกฤษก็คือ situation นั่นแหละเนาะจริงๆอะมันมาจาก SCQA ของฝรั่งอะแหละแต่ว่าวันนี้อาจารย์จะมาพูดภาษาไทยง่ายๆให้ฟังเนาะช่วงนี้ เขียนเอาจริงนะในบรรดาความสุขทั้งหมดในชีวิตนะ อันนี้เล่าให้ฟังพยายามจะเล่าส่งความสุขให้ทุกคนด้วยเนาะ คืออาจารย์ก็มีเรื่องที่ทุกข์แล้วก็เรื่องที่สุขแต่ว่าในบรรดาความสุขของชีวิตอย่างนึงเนี่ย ของตัวเองนะคือการเขียนหนังสือ แล้วเขียนไม่เสร็จสักทีเอาตรงๆมีคนบอกเฮ้ยไม่เขียนให้เสร็จสักทีอะไรเงี้ย แต่เราก็แบบ พูดด้วยกราฟเนี่ยจะเป็นหนังสือที่ส่วนตัวรู้สึกว่าพยายามสุดๆแล้วกันเนาะอ่ะ anyway กลับมาเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามเขียนเป็นภาษาไทยง่ายๆทุกคน SCQA ที่เป็นไอ้พวก slide insight เนี่ย เอาใหม่ เรามาเปลี่ยนเป็น4ตอก็คือ1ตอนนี้สวัสดีค่ะคุณแจสซี่นาราสวัสดีค่ะโอ้เจออีกแล้ว ก็1ตอนนี้ก็คืออย่างแรกเวลาพูดปุ๊บพูดก่อนว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างเริ่มต้นของสไลด์ insight ใช่ไหมคะซึ่งแปลว่าเราจะไม่พูดไปเรื่อย Sales Update ไม่ใช่คำว่าเช่นตอนนี้ยอดขายเป็นยังไงถูกไหมอย่างอาจารย์เองอย่างเงี้ยอาจารย์ให้สมมติน้องเซลล์ present เงี้ยตอนเนี้ย ยอดขายเป็นยังไงบ้างซึ่งตอนเนี้ย ถ้าจะให้ดีเนี่ยมันไม่ควรจะอัปเดตสถานการณ์ที่มันดีถูกป่ะมันควรจะเป็นอัปเดตสิ่งที่มันติดลบอาจจะเป็นบอกว่า ตอนนี้ ปัญหาคืออะไร หรือเราอยากจะเป็นอะไร อันนี้เป็นแบบภาษาเขาเรียกว่าอะไร ภาษาไทยที่จริงๆแล้วมันคือภาษาอังกฤษนั่นเอง ใช่ไหมหนึ่งอันนี้คือ ตอนนี้ หรือปัญหาคืออะไร อะไรหรือเราอยากจะเป็นอะไรอันนี้คือสไลด์ insight อันนี้คืออย่างแรกเนาะ คราวนี้อันนี้ก็คือตอนแรก ก็คือตอนนี้ ใช่ไหมคะ ต่อมาตอนที่สอง คืออะไรให้เดา ว่าพอเวลาเรา present slide insight ต่อคืออะไร ตอนนี้ปัญหาคืออะไรจริงๆอาจารย์ว่าเอาแค่นี้ดีกว่าตอนนี้ปัญหาคืออะไร นี่ดีกว่า สถานการณ์คราวนี้ตอนที่สองคือ แต่ว่านี่เห็นไหม ก็คือ complication นั่นเอง นี่ภาษาไทยนี่คือภาษาไทยภาษาอังกฤษสำหรับ ชาวที่ชอบ อะไรอะชาวที่ชอบภาษาอังกฤษก็คือนี่คือ complication ใช่ไหมคะ situation complication ใช่ไหมคะ หนึ่งคือ ตอนนี้ปัญหาคืออะไร แต่ว่า ก็คือพูดง่ายๆว่าไอ้แต่ว่าไอ้ปัญหาตรงนี้สถานการณ์อย่างเงี้ย มันเป็น ปัญหายังไงหรือ ปัญหา ไอ้สิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ยจริงๆสิ่งที่ว่าตอนนี้สถานการณ์คืออะไร อ่ะนี่ดีกว่าอ่ะตอนนี้สถานการณ์คืออะไรอ่ะ แต่ว่า สถานการณ์เนี้ยไม่ดียังไง ใช่ไหมอันนี้เป็นการเรียงประโยค ภาษาไทย ตอนนี้สถานการณ์คืออะไร แต่ว่าสถานการณ์เนี้ย ไม่ดีอย่างไร พูดง่ายๆว่ามันคืออะไร challenge นั่นเองใช่ไหมคะ ก็คือแบบเฮ้ย ตอนนี้ยอดขาย1 ล้านสมมติ แต่ว่า1 ล้านเนี่ยอีกสักพักเราโดนคนอื่นแย่ง market share หมดแน่แต่ว่าคำว่าแต่ว่าเป็นภาษาไทยก็คือเป็น complication นั่นเองหรือว่า challenge นั่นเองใช่ไหมคะเนาะตอนนี้แต่ว่านะคะ สิ่งนี้แหละก็คือถ้าเขาพูดภาษาสวยๆก็คือ Windows Pyramid แต่ว่าเราพูดเป็นภาษาง่ายๆภาษาไทยง่ายๆตอนนี้แต่ว่าเราจะใช้คำพูดอื่นก็ได้อ่ะต่อมายังไม่จบ แต่ว่าแล้วยังไงต่อ ตอนที่3คืออะไร ให้เดา S C Q A ใช่ไหมคะ S คืออ่ะเดี๋ยวพิมพ์ภาษาอังกฤษสำหรับชาว คนที่เคยได้ยินศัพท์เทคนิคพวกนี้แล้วกันจะได้รู้ว่าจริงๆอาจารย์ก็เอามาจาก situation นะคะ แล้วนี่คือ challenge หรือ complication ใช้ challenge แล้วกันใช่ไหมแล้วต่อมาก็คือ อะไรต่อนะ <laughs> question คืออะไรรู้เปล่า ตั้งคำถามนี่เห็นไหมถ้าเกิดว่า ใครชื่นชอบ สีตอของอาจารย์ก็ กดไลค์มาหน่อยว่าเฮ้ยเราก็สามารถทำได้ให้มันคือมั่วๆให้มันเป็น แต่อันเนี้ยตั้งใจจริงๆเพราะว่าตอนแรกนั่งเขียนเองใช่ไหมรู้สึกว่าเฮ้ยคนอะท่องเยอะไอ้ S C Q A อะไรเนี่ยถึงเวลาจริงไปพูดไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ พูดไม่เข้ากับคำพูดที่มันเป็นภาษาไทยมันงงไงเราท่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเวลา present จริงๆอะ คือเราก็ไม่ได้ใช้คำนี้หรอกเราก็ไม่ได้ใช้คำว่า situation complication challenge question ใช่ไหมเราก็พูดเป็นรูปประโยคถูกป่ะ ตั้งคำถามก็คือหมายถึงว่าสถานการณ์ไม่ดีอย่างไรแล้วตั้งคำถามก็คือ แล้ว สาเหตุคืออะไร หรืออะไรก็ได้แบบคำถามอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์เนี้ยไม่ดีอย่างไรตั้งคำถามสถานการณ์คืออะไรสาเหตุคืออะไรอะไรเงี้ย เรามีแนวทาง แก้ไขอย่างไรอันนี้สมมตินะมั่วคือจริงๆแล้วมันมี คือทุกต้องบอกก่อนนะทุกคนในความเป็นจริงแล้วอ่ะการ presentation อ่ะมันมีหลายรูปแบบมากๆมันไม่ได้เป็น อย่างเดียวหรอก เนาะ สุดท้ายท้ายสุดอ้าวกระดาษหมด สักครู่นะคะ ตั้งค่ากระดาษก่อน แป๊บหนึ่งนะฟึบ scale up ได้ไหมวะไม่ได้อีก นี่อาจารย์ยังมาทำอยู่แป๊บนึงนะคะ scale A3 ได้ไหมวะลองดู ตอนนี้อาจารย์กำลังตั้งค่า PowerPoint อยู่เผื่อว่ามันจะ work ขึ้นอ๋อเราต้องไม่ scale เดี๋ยวก่อนนะงงแป๊บนึงนะขอโทษทีแป๊บนะคะ ต้องตั้งค่าก่อน scale down งงมาหมดแล้วเนี่ยแป๊บนึงทุกคน เอาไม่เป็นไรอะ ตอนนี้สถานการณ์คืออะไรใช่ไหมคะ challenge สถานการณ์ไม่ดีอย่างไร ตั้งคำถามแล้วไงต่อสุดท้ายคือให้เดา S ใช่ไหมคะ S C Q A อะไรอะไรอีกอันนึงรู้เปล่า อีกอันนึงคือ Complete SCQA คือ answer ก็คือคำตอบนั่นเองใช่ไหมคะ ก็คือเราก็มาหาคำตอบกัน answer ก็คือคำตอบนั่นเอง เดี๋ยวทำให้สวยๆนะ อันนี้แบบขอแบบทำไปทุกคนก่อนก็ตั้งคำถามมีแนวทางแก้ไขอย่างไรใช่ไหมคะ สุดท้ายก็คือหาคำตอบ ก็คือตัวตอเหมือนกัน นี่เราสามารถจบได้ด้วยตัวตอได้ก็คือ เดี๋ยวอาจารย์จะพูดเป็นรูปประโยคดีๆให้ฟังที่เราเอาไป present ได้เลยเนาะก็เป็น answer ก็คือหาคำตอบ นี่ ใครจำไม่ได้ว่าเป็นตัวอะไรก็ชื่ออาจารย์ต้องตาอย่างนี้ก็ได้ <laughs> คำตอบตอบคำถามเนาะก็เป็นตัวต่อไม่รู้ work หรือเปล่าแต่ว่าก็พยายามคิดง่ายๆทุกคนเป็น4ต่อใช่ไหม4ต่อ4ต่อนั่นแหละก็จะเป็นเพราะนั้นก็คือมีแนวทางแก้ไขอย่างไรแล้วก็ตอบคำถามเนี่ยก็คือ support ว่าสาเหตุคืออะไรตอบเราก็ตอบเช่นมีทางแนวทางแก้ไขอย่างไรใช่ไหมคะเราก็ตอบ ตอบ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 อะไรเงี้ยเนาะคราวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะ zoom out แล้วก็ลองมาดูมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ทุกคน ตอนนี้อาจจะดูแปลกๆแต่ว่าจริงๆมันไม่ยากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้สไลด์ insight คืออะไรบ้างเราจะมาค่อยๆเข้ารูปประโยคกันสไลด์ insight คือแทนที่เราจะพูดเป็นสไลด์อะไรสวยแค่ไหนใช่ไหมคะโยนฟึบอะไรPDF เข้าไปให้ AI หาคำตอบให้เนาะซึ่งอาจารย์รู้สึกว่าเอาจริงๆมันทำให้มันเราไม่มีวิธีคิดในการเขาเรียกว่าอะไรตั้งโครงในการ present หรือการพูดก็ตามเวลาที่เราจะพูดเชิญชวนใครอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันก็ต้องเริ่มจากอย่างเงี้ยเช่นสถานการณ์สมมติถ้าสังเกตที่อาจารย์พูดเมื่อกี้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยคืออะไรใช่ไหมคะแล้วก็แต่ว่าสถานการณ์เนี่ยมันไม่ดียังไงหรือมันมีความท้าทายอย่างไรแล้วจากนั้นไปต่อก็คือสาเหตุทำไมเราถึงพูดอย่างนี้ใช่ไหมทำไมเราถึงพูดว่าสถานการณ์นี้ไม่ดีทำไมเราถึงพูดว่าเราไปต่อได้แค่นี้แล้วจากนั้นก็คือตอบคำถามว่าพอเราคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยไอสถานการณ์นี้มันไม่ดีอย่างนี้เนี่ยแล้วยังไงเราจะไปต่อยังไงใช่ไหมคะตอบคำถามเห็นภาพไหมคะก็เป็นแนวทางแก้ไขแนวทางแบบสาเหตุของคำถามนั่นเองถ้ามองอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะเป็น4ต่อที่จะช่วยให้เป็นหา insight เสร็จปุ๊บพอเราทำสไลด์จริงๆอ่ะแปลว่าโครงสไลด์อ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนนึกออกไหมหมายความว่าเวลาที่เราทำ present จริงๆอ่ะมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้เราก็จะหยิบกระดาษขึ้นมาแผ่นหนึ่งใช่ไหม กระดาษ A4 ก็ได้ แล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บ เราก็เอากระดาษ A4 อะมาทำตีเป็นอย่างงี้ง่ายๆปึ๊บอย่างงี้ สมมตินี่เป็นกระดาษ A4 นะ 6 ช่อง จะทำเป็น 8 ช่อง 9 ช่องก็ได้อะไรเงี้ยเนาะ แล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บ วิธีการง่ายๆคือ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราทำ6ช่องข้อดีคือแบบปกติพวกเราต้อง present กี่นาที พวกเราต้อง present ใช้เวลาอาจารย์เดานะ สมมติพวกเราใช้เวลา present กันประมาณ 30 นาที ส่วนมากอย่างอาจารย์ได้เวลา present 30 นาที แปลว่าเราก็จะแบ่งว่าช่วงแรก 10 นาทีแรกเราจะพูดอะไร 10 นาทีที่2จะพูดอะไร 10 นาทีที่3จะพูดอะไร นึกออกไหมคะ ซึ่งเราก็เอางี้อ่ะเราก็มาใช่ไหมอ่ะตอนแรก ตอนนี้ใช่ไหม เราก็เริ่มอย่างนี้ก่อน ถ้าทุกคนเห็นภาพตอนนี้อย่างเงี้ย เราก็เริ่ม เฮ้ย ตอนนี้เป็นยังไง เราก็เล่าเรื่อง ตั้งๆใช่ไหม แล้วนั้นเสร็จปุ๊บก็คือ แต่ว่า อย่างเงี้ย แล้วเราก็มาสถานการณ์ที่2พอเห็นภาพไหมคะ แล้วจากนั้นก็ เดี๋ยวนะ ตอนนี้แต่ว่าสมมติ แล้วอะไรต่อไป จำได้ไหม ตอนนี้แต่ว่า เนาะ แล้วก็ตั้งคำถาม แล้วก็หาคำตอบ ถูกปะ ก็คืออาจารย์ไม่แน่ใจว่าถ้าสิ่งที่อาจารย์พูดมาเนี่ย ภาษาอังกฤษอาจจะ make sense กว่าก็ได้ แต่ว่า ส่วนตัวรู้สึกว่าพอเราตั้ง SCQA ใช่ป่ะ แต่เราอะ เฮ้ย คิดไม่ออกเราจะใช้คำพูดภาษาไทยว่าอะไร ใช่ไหม เพราะนั้นก็คือเราจะอย่างนี้บอกว่า โอเคเนี่ย เออ เนี่ย เราสไลด์เราอย่างนี้ ตั้งคำถาม แล้วก็หาคำตอบ ซึ่งไอ้คำถามกับคำตอบก็จะเป็นอันนี้ เอาง่ายๆ คำถามอะไรก็ตอบอันนั้น อย่างเงี้ย อันนี้แบบขอทำเร็วๆแล้วกัน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆที่จะเขียนสไลด์ insight เราก็เขียนลงไป เขียนลงไปในหัวก่อน แล้วเราก็ค่อยใส่กราฟไปทีหลังทุกคนนึกออกไหมคะ หมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่กราฟหรือว่าใส่ข้อมูลไปตอนแรกด้วยซ้ำ เราเน้นสร้างโครงให้แข็งแรงก่อน แล้วจากนั้นเราก็ค่อยไปหา Data มา support อาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆว่าอาจารย์ไปสอนน้องๆที่เป็น Marketing เจ้าหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะ น้องๆก็บอกว่าเฮ้ยเราก็มีแคมเปญมากมายก่ายกองอ่ะเราก็มีแคมเปญแล้วเราก็ต้องไป present ให้กับ Executive ฟังหรือ Employer ฟังใช่ไหมคะ พอ present ให้ Employer ฟังหรือว่าอย่างที่บอกเนาะ ต่อไปเนี้ยถ้าอันเนี้ยอาจารย์ไปฟังพอดแคสต์ของคุณ Joshua Bradley มาซึ่งดีมากๆ เขาเล่าเรื่อง Employee กับ Employer Mindset เขาบอกว่าถ้าปีเนี้ยพวกเราอยากจะก้าวกระโดดในที่ทำงานอะเราต้องมี employer mindset ไม่ใช่ employee mindset ซึ่งเอาตรงๆนะ ในที่ทำงานของอาจารย์เอง ในโรงพยาบาลเนี่ย อาจารย์ก็ไม่ได้เป็น คืออาจารย์ก็ไม่ได้ทำดีหรอกนะที่มาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยแต่เล่าให้ฟังแล้วกันว่าตามทฤษฎีมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย Employee mindset ก็คือว่าวันเนี้ยฉันจะทำสไลด์ให้สวย ฉันจะต้องทำนู่นนี่นั่นดีไซน์สไลด์เป็นยังไง ซึ่งไม่ผิดต้องบอกก่อน แต่เราต้องควบรวมกับ employer mindset employer mindset หมายความว่าจริงๆแล้วอ่ะ เจ้านายเรา executive หรือบริษัทเราอ่ะ business need ของเขาคืออะไร ตราบใดก็ตามที่คำพูดของเราอ่ะมันไม่ใช่เป็นสมมตินะฝ่ายเราทำโปรโมชั่นอย่างนี้ อันนี้เป็นอะไร เป็น employee mindset ฝ่ายเราทำโปรโมชั่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ employer mindset คือบริษัทจะสามารถ มีคนซื้อผลิตภัณฑ์มากขึ้น ถ้าเรา ทำโปรโมชั่นประมาณนี้ เห็นภาพไหม คือมันเป็นการใช้ wording ที่มันต่างกันเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่รู้ว่า ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ก็อย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์ก็มาเล่าให้ฟังสั้นๆเนาะ เออดีพอมาพูดอาจารย์ก็หายง่วงด้วยอ่ะเอาใหม่ทวนนะคะ ก็ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าพวกเรานะคะ อยากจะ มีเขาเรียกว่าอะไรดี มีemployer mindset นะคะ หรือมีสไลด์ insight ที่แบบไม่ใช่แค่slide design เนาะเราเปลี่ยนใหม่ เราปีหน้าเนี่ยมีคนบอกว่าอย่าง BetterPitch ก็เหมือนกัน อันนี้ที่มาอัดเนี่ยเพราะว่าอยากเล่าให้ทุกท่านฟังด้วยนะคะว่า เราไม่ได้สอน slide design แต่คือสิ่งที่เราแก้ปัญหาจริง สิ่งที่ BetterPitch แบบ ของเราเนี่ยมี in-house training จริงที่ ทางทีมเราเนี่ยนะคะ ก็คือไม่ใช่แค่มีอาจารย์คนเดียวนะมีอาจารย์หลาย ๆ ท่านด้วยอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าหลัง ๆ ก็คืออาจารย์ก็จะเป็นคนสร้างหลักสูตรเป็นหลัก แล้วก็มีเทรนเนอร์ที่แบบเขาแบบเก่งกว่าอาจารย์ตลกกว่าอาจารย์เนี่ยไปสอนด้วยต้องเล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะทำบล็อกมาเราปรับสูตรให้เทรนเนอร์เราใหม่ แต่ว่าเล่าให้ฟังสั้นก็คือสิ่งที่ BetterPitch ทำจะเปลี่ยนไป คือเราจะไม่ได้ สอนดีไซน์สไลด์อย่างเดียวละ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปละเนาะ AI ก็สร้างดีไซน์ได้ถูกต้อง แต่สิ่งที่ อาจารย์คิดว่ามันมีปัญหาจริงๆอ่ะหรือผู้บริหารอยากได้จากเราจริงๆเพื่อให้พวกเราเนี่ยพูดแล้วโดนใจผู้ฟังก็คือ Insight ของข้อมูล ซึ่ง Insight ของข้อมูลจะต้องเป็นการดึง keyword หรือ Key Message ซึ่งอาจารย์ก็ทำมาให้ง่ายๆอย่างนี้เป็น 4 ต่ออ่ะทวนนะคะมีอะไรบ้างไหนถ้าเกิดว่ามีใครฟังอยู่ก็ง่ายๆ 4 ต่อนะคะ ก็คือ ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง แต่ว่ามันท้าทายยังไง ไม่ดียังไง เห็นไหมมันพูดแล้วมันโอเคป่ะ มันเข้าปากเนาะตอนนี้แต่ว่า และจากนั้นตั้งคำถามว่าไอ้แต่ว่าที่ไม่ดีเนี่ย เราไปต่อได้ยังไงบ้าง ใช่ไหมเราหรือว่าเฮ้ยทำไมเราถึงพูดว่ามันไม่ดี แล้วก็ตอบคำถามทำอย่างนี้ซ้ำๆซ้ำๆไป มันก็จะเป็นการพูดที่มันครบวงแล้วก็จบประโยค ประมาณนี้เป็น คิดมาง่ายๆ4ต่อ แล้วก็สมมุติถ้าเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ไอ้คำว่าแต่ว่ามันจะเป็น however ก็คือกลายเป็น the situation is ใช่ไหมคะ sales drop 2% เลยก็ว่าไปใช่ไหมคะ สมมตินะ situation is sales drop 2% however แต่ว่านึกออกปะ however ก็คือ however อะไรอะ because of our campaigns อะไรเงี้ย ก็คือเล่าไปเรื่อยๆอะนึกออกไหมมันก็จะเป็นภาษาที่คล้องกันอยู่ดีไอ้คำว่าแต่ว่าภาษาอังกฤษก็คือถ้าเกิดว่าใครต้อง present แบบ global ก็คือเป็น however ก็คือไม่ใช่ challenge เนาะหรือ our challenge is อะไรก็ว่าไปแต่ว่า however มันก็จะดูแบบเหมือนเป็นประโยคที่เข้ากันกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ the question is อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ should we go on on this campaign อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ว่าไปเห็นภาพไหมมันก็จะแบบเอาว่าตึ้งๆๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า we find แล้วก็ไอ้ตรง answer จะเป็น data ละก็บอกว่า we found data support that campaign A is better than campaign B อะไรก็ว่าไปเห็นภาพไหมมันก็จะเป็นปัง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 อะไรอย่างเงี้ยภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยอ่ะจริงๆไม่ได้ต่างกันมาก เอาละค่ะเฮ้ย work อยู่นะอาจารย์ว่า4ตอนนี่พอมาพูดแล้วก็เข้าท่าเหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามีใครชอบไม่ชอบก็บอกมาได้นะคะแล้วก็ปีใหม่นี้นะคะ 2026 แน่นอนว่า BetterPitch ก็ยังรับ in-house training เหมือนเดิมนะคะต้องมาโฆษณานิดนึงเนาะก็มีเทรนเนอร์นะคะมี partner นะคะอาจารย์จะเริ่มมี partner มากขึ้นแล้วเพราะว่างานมันเยอะมากๆนะคะแล้วก็ สิ่งที่ BetterPitch ทำนะคะแล้วก็มีเพิ่มไปจากปีที่แล้วก็คือปีเนี้ย kick off คิวแรกเนี่ยคิวแรกเนาะเราจะมีหลักสูตรที่ชื่อ DDD เป็นการหลักสูตรตั้งชื่อแบบหมูก็คือ Data Driven Mindset นะคะก็คือหลักๆเนี่ยเอาใหม่ Data Driven Decision Making Mindset เนาะจะตั้งชื่อว่า DDD อ่ะให้มันจำง่ายๆอะไรเงี้ยเนาะ Data Driven Decision Making Mindset หลักๆก็คือมันจะเป็นหลักสูตรประมาณ 2-3 ชั่วโมงซึ่งเป็นเกม based playing นะคะเป็นการเล่นเกมเนาะเพื่อทำให้คนในองค์กรอ่ะสามารถคิดได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราควรจะหา Data อะไรเพิ่มโดยที่เราจะเริ่มจากหลักสูตรที่เป็นการหา strategy ขององค์กรก่อนแล้วก็จากนั้นก็คือจะมีการเล่นเกมกันเพื่อ process mapping ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราควรจะได้ตัว Data นี้มายังไงเป็นเกมล้วนๆนะคะซึ่งอันเนี้ยมีดีใจเนาะมีคนให้เราไปทำละตั้งแต่ปลายปีแล้วก็ต้นปีก็มีแล้วอะไรเงี้ยต้นปีก็ของเราก็ถือว่าแน่นอยู่อะไรเงี้ยก็ตามนี้นะคะทุกท่านแล้วก็อ่ะหมด part นี้ชวนคุยเรื่องส่วนตัวนิดเดียวเนาะก็อย่างที่บอกนะคะคือใครที่เข้ามาดูคงพอจะรู้จักอาจารย์บ้างเนาะก็เอ้ยเดี๋ยวก่อนอัปเดตเรื่องงานก่อนอีกแป๊บนึงวันที่17มกราคมนะคะ17มกราคมกับ30มกราคมนะคะ17มกราคมอาจารย์มีคอร์ส Public เผื่อว่าใครจะเข้ามาฟังนะคะที่เป็น in-house คน HR นะคะสามารถติดต่อมาได้เพราะว่าเราอยากบอกว่าเราทำอะไรบ้างให้กับทาง HR ทราบนะคะ17มกราคม inbox มาได้30มกราคมเป็นหลักสูตรชื่อ DDD ฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายออนไลน์วันศุกร์จะไม่ผิดชั่วโมงหนึ่งไม่เยอะเนาะแล้วก็เดี๋ยวมีเกมให้เล่นก็ลองเล่นดูนะคะแล้วก็สุดท้ายก็อัปเดตเรื่องส่วนตัวนิดหน่อยนะคะก็คือ สั้นๆแล้วกันนะคือแบบไว้มาอัปเดตแบบดีๆแต่ว่าก็คือแบบช่วงนี้แบบทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกันก็คือแบบ งานมันเยอะอะเหมือนดึงจะดึงแล้วจะขาดจากกันอย่างที่เล่าให้ฟังเนาะอาจารย์มีงานจริงๆอาจารย์มีงาน full time อยู่3งานอะไรเงี้ยแล้วก็ดึงกันโหดอยู่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คือ ไอ้งานที่มันแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยเอาตรงๆก็คือตอนเนี้ยช่วงเวลาปีนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างคิดหนักว่าจะทำยังไงที่จะสามารถ balance พวกนี้ได้แล้วก็ยังสามารถสร้างคุณค่าให้กับตัวเองแล้วก็ กับ คนอื่นด้วยอะไรเงี้ยอาจจะเล่าได้ประมาณนี้มั้งแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ตกผลึกดีๆก็จะมาเล่าเพิ่มแล้วกันนะคะแต่ว่า ก็เอาตรงๆก็คือแบบ อาจารย์อะทำงานเรื่อง healthcare คืออาจารย์เป็นอย่างที่ทราบแล้วอาจารย์เป็นหมอด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็งานเรื่อง healthcare มันก็ require เวลาประมาณนึงเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนมีอะไรบางอย่างที่เราต้องทำเพื่อที่จะแบบ ไปถึงจุดที่เราอยากได้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็แอบ ยังคิด solution ไม่ออกก็หวังว่าถ้าจะคิดได้ก็จะมาบอกทุกคนแล้วกันนะคะแต่ว่า เป็น solution ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะยังได้ทำงาน BetterPitch ต่อด้วยแล้วก็ได้ทำงานต่อด้วยแล้วก็แบบไม่บ้าไปซะก่อน <chuckles> เพราะว่า งานมันค่อนข้าง มันเหมือนมันดึงออกจากกันอะไรเงี้ยอันนี้ก็มาระบายให้ฟังเนาะก็ <chuckles> anyway ค่ะ4ต่อนะคะวันนี้ก็ยังไงเผื่อนำไปใช้กันในการพูดหาสไลด์ insight ให้ รู้เรื่องนะคะไม่ใช่รู้เรื่องแบบให้มันง่ายๆเข้าใจได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงมาพบกันใหม่นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ2026ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากในปี มะเมียนี้ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ